ตำรวจภูธรภาค 9 ปิดล้อมจับกุมชาวบ้านในเขต 8 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ร่วมกันขโมยเบียร์ได้แล้ว 6 คนค่ะ ตำรวจฝ่ายสืบสวนภูธรภาค 9 สนธิกำลังจับชาวบ้านในเขต 8 รวม 6 คน หลังจากที่ร่วมกันลักทรัพย์โกดังเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นำมาเก็บเอาไว้ที่บ้านเป็นจำนวนมากในช่วงที่เกิดวิกฤตอุทกภัยที่อำเภอหาดใหญ่ โดยจากการสอบถามเบื้องต้นบางคนอ้างว่าไม่รู้ เห็นชาวบ้านไปเอาก็เลยไปเอาด้วย แต่บางคนก็ยอมรับสารภาพว่าเพื่อนชวนไปงัดโกดังจึงตามไป จากนั้นก็ช่วยกันขนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกมา ด้านพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 บอกว่าการลักทรัพย์ช่วงเกิดภัยพิบัติมีโทษหนักกว่าคดีลักทรัพย์ทั่วไป เพราะเป็นการซ้ำเติมประชาชน พร้อมขอให้ประชาชนหยุดพฤติกรรมนี้ เพราะว่าหลังน้ำลดยังมีบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากที่ยังไม่ได้เข้าไปจัดเก็บทรัพย์สิน หากไม่ใช่เจ้าของแล้วเข้าไปเก็บ จะถือว่าเจตนาลักทรัพย์ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ